เราไม่สามารถเลือกทุกคนเข้ามาในโปรแกรมได้ ถึงแม้อยากมากๆ
ได้ดึงความสามารถของตัวเองออกมาเต็มที่
เราแตกต่างจากยี่ห้ออื่นแน่นอน
จากเดิมเนี่ยเราอยู่ในห้องเรียนไม่มีใครบอกเราดีหรือไม่ดี แต่เนี้ยมันเหมือนเป็นการแข่งขันต้องโชว์เต็มที่เป็นการพัฒนาที่แบบท้าทายมากกว่าเดิม
เป็นการนำความรู้ที่ผมเรียนมาทั้งหมดเอามาใช้ ซึ่งมันเป็นการทำงานภายใต้แรงกดดัน
มันเป็นคำถามถามตัวผมเองเลยว่าเราชอบงานนี้จริงหรือเปล่า จากที่เรียนมา 3 ปีเนี่ยงานเนี้ยใช่ของเราหรือเปล่า
แล้ววันนี้มันตอบว่า
ใช่
จากการรถโชว์ไปประชาสัมพันธ์โครงการตามมหาวิทยาลัยชั้นนำทั่วประเทศ มีนักศึกษาลงทะเบียนทำแบบทดสอบออนไลน์ 1,391 คน โดยมีเพียง 200 คนที่ผ่านการคัดเลือกเข้าสู่กิจกรรม Selection Day
สวัสดีครับผมชื่อเนียมนะครับ มาจากมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ
เข้าสู่กิจกรรมแรกเลยไม่ให้เสียเวลาเลยนะคะ
เราต้องสร้างตึกครับ ต้องให้สูง ให้รับน้ำหนักได้เยอะ ให้มีลมพัดได้ดี
ตอนนี้นะครับภารกิจของเราคือเขาให้เราสร้างบ้านครับ
คนในเมืองเนี่ยอยากออกไปเที่ยวต่างจังหวัดเพื่อที่จะสูดอากาศบริสุทธิ์แล้วทำไมเราไม่ทำบ้านเราให้มันเป็นอากาศบริสุทธิ์แทน
เบื่อไหมกับความวุ่นวายในเมืองใหญ่ โครงการคอนโดสุดหรูท่ามกลางเขาใหญ่
เราต้องขายไดร์เป่าผมค่ะให้ลูกค้าที่หัวร้าน
ผมอย่างหนูค่ะหนามาก แต่เครื่องตัวนี้สามารถเป่าได้ภายใน 20 นาที ให้แห้งได้ทั้งหมด
มีแฟนไหมคะ มีอยู่คนหนึ่งสองคนไหมคะ คนเดียวพอ ถ้าสองคนหนูจะได้ขายสองอัน
โจทย์ของเฟิร์นก็คือจะทำ marketing ยังไงนะคะ เพื่อทำให้ AP ยังเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งต่อไป
คำว่าสตาร์ทนะคะ สตาร์ทในที่นี้ก็คือสตาร์ทสิ่งดีๆที่เริ่มมาจากที่บ้าน
จุดขายของบ้านของเราอีกอย่างนะคะ ก็คือผลลัพธ์ของความสำเร็จเริ่มที่นี่ค่ะ
message นี้ก็น่าสนใจนะ
จากการคัดเลือกอย่างเข้มข้น เราก็ได้ 50 คนสุดท้ายที่ผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการ และสำหรับผู้ที่ทำผลงานในการฝึกงานได้ดีที่สุดจะได้เป็นตัวแทนไปศึกษาดูงานที่บริษัท Mitsubishi Estate Group ประเทศญี่ปุ่น บริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำระดับโลก การเรียนรู้ครั้งใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง